อันนี้นะคะเราเปิดคลิปกันกลางเออกลางทางนะคะ
กลางทาง
เพราะว่าเราได้ออกเดินทางจากมอนอนะคะ โดยวันนี้นะคะเรามีสมาชิกเพิ่มมาสองคนเลยนะคะ นั่นก็คือแอนนะคะอีกคนนะคะก็เป็นเพื่อนนะคะ ชื่อยิวนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่อยู่ วันนี้ก็เราก็ได้มาแวะพักที่คาเฟ่ ฮิมคอฟฟี่นี่ดูบรรยากาศ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนค่ะ
นี่นะคะเราอยู่ที่จุดกลางเต็นท์นะคะ กับเพื่อนๆ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลงไปสั่งหมูกระทะกันก่อน ไปค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงแล้วเราก็แวะร่องกล้าแลนด์แล้วก็นี่เพื่อนกำลังถ่ายรูปกัน ยิ้มดิยิ้ม นี่นะคะ แล้วก็เรายังบอกนะที่เราบอกไปนะคะสมาชิกพิเศษสองคนนะคะ นี่เลยนี่นี่มาสวัสดีก่อน
อันนี้ยิว อันนี้ปรวีคนขับรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้อันนี้เลยให้แบบว่าเป็น airtime
นี้เราอยู่กันที่ มัน
ที่ภูหินร่องกล้าใช่ไหม
ใช่แถวแถวเกือบภูลมโลแล้วมั้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออตอนนี้เราก็มาถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะเราก็เดี๋ยวเราจะไป กินหมูกระทะรอกินหมูกระทะนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ
ไป ใช่ใช่
พาไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงค่ะไปเลย
ไปค่ะ
มาถึงที่ของเรานะคะนี่ เป็นวิวต้นสนนะคะ
เอายัง ตอนนี้นะคะเราก็ได้ไปทำการอาบน้ำแล้วก็กลับมาพักผ่อนนี่ตอนนี้เรากำลังจะกิน
สั่งหมูกระทะนะคะ
น้องกิ้งรู้สึกยังไงคะตอนนี้อากาศดีไหม
หนาวค่ะ
น้ำเย็นมาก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 เลย ต้องรีบไปอาบน้ำนะกิ้ง อันนี้ชุดละเท่าไหร่นะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยนะคะหมูกระทะชุดละห้าร้อยนะคะเดี๋ยวพี่เขาจะตั้งเตาให้จุดเตาให้ด้วย นะคะเราได้ใน
ไม่แล้วแล้วมึง ฟ้าไปไหน
ละเท่าไหร่กิ้ง
สองทุ่มยี่สิบห้า
เออสองทุ่มยี่สิบห้า
อุณหภูมิเท่าไหร่
สิบสอง
โอ้ยตอนนี้อุณหภูมิประมาณสิบสององศาค่ะหนาวมากมือแบบเย็นมาก
สิบสามสิบสอง อันนี้ไลฟ์สดเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่คลิป
อ๋อหนาวอ๋อไม่เห็นหน้าเขาเลยนี่ต้องใส่ถุงมือเลย
นี่
ตอนนี้ฟ้าสหรัฐเป็นไงคะ
หัวอร่อยมาก
เออตอนนี้กำลังไปอาบน้ำต้องรอดูกันนะ
เดี๋ยวเราต้องไปตามก่อนนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นลมในห้องน้ำหรือยังนะคะ
ไม่ยอมอาบตั้งแต่เย็นนะคะ
ใช่ก็
ถ้าใครมาต้องรีบอาบนะ
เดี๋ยวหาทำนะคะ
โอ้หน้ามืดเชียว
หน้ากูไม่มีอะไร
โอ้ทำไมหน้าเป็นกันวะ
มึงคือใครมึงไม่ต้องเข้าเฟรม
โอ้ยทำไมมันดำมากเลยทุกคน ไม่ไหว
ตอนนี้ทำอะไรคะกิ้ง
นั่งเล่นๆค่ะอุ้ยทำไมมันหน้ามันเนี่ยเออ
เสริมแฟตไหม เอ้ยได้ได้ได้กิ้ง
รู้สึกสวยขึ้นมาทันที
หนาวมากตอนนี้กี่องศาคะหลอด
ตอนนี้สิบสององศา
หน้ามึงน่ากลัวมาก
ขอโทษนะคะหน้านี่
จ้าเอ๋
ขอดูคนถือไฟหน่อยได้ไหมคะ คนถือไฟ
คนเปิดแฟลชนะคะ
ตลกอ่ะนี้เราก็กำลังจะนอนกันแล้วนะคะ เรานอนกับ
ดูสภาพนะคะ
กุ้งกิ้งและก็แครอทนะคะ
ขอเสียงฝั่งฝั่งนั้นหน่อยค่ะ ขอเสียงฝั่งเต็นท์ผู้ชายหน่อยค่ะ
ก็คือว่าเราไม่มีความหอมเลย น้ำค้างจะลงเต็นท์เรา แล้วก็ซึมเข้ามาแล้วตอนเนี้ย
อยากป่วยค่ะ อยากหาหมอเลย
อย่าหาทำค่ะ
อยากหาหมอแล้วรอ ค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณตีห้าครึ่งนะคะ เราก็กำลังไปที่ภูลมโลกัน แต่เราเอารถไปไม่ได้เราต้อง เอารถชาวบ้านไปนั่นเองเดี๋ยวติดตามชมนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้ถึงภูลมโลแล้วนะคะ แต่ว่าต้องรอสว่างก่อน ตอนนี้เราก็รอพระอาทิตย์ขึ้น เดี๋ยวดูวิวไปก่อน
ไม่เห็น
เอาให้
มันมีหมอกมันก็หนาวมากค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องเปิดแฟลชไหมเดี๋ยวก่อนใจเย็นครุฑ
เห็นอยู่
จ้าลัง
ตอนนี้นะคะก็เริ่มสว่างแล้วแต่เรารอพระอาทิตย์ขึ้นกัน นี่อันนี้ก็มาถ่ายรูปกันอยู่
นี่
นี่มินเนี่ยนนะคะ รับบทมินเนี่ยนนะคะ
นี่ภูลมโล
เดี๋ยวเราจะไปชมดอกพญาเสือโคร่งกัน จักรยานลมโลนะคะ จับดีเดอร์ขึ้นตรงนี้ เนี่ยลุงเขาลูกห้าร้อยค่ะลูกห้าร้อย
ทางนะคะ
ดูข้างหลัง
อุ้ยแต่สวยเนาะอุ้ยก็ถึงแล้วปะเนี่ย
ฟ้านี่ต้องถ่าย
อุ้ยอันนี้
ใช่มันมีหลายจุดไง
โอ้ยวิว
เราก็ได้เข้ามาลึกมากเข้ามาในป่าใหญ่นี่เราก็พบกับ
สวนพญาเสือโคร่ง สีชมพู
เราเดินเข้าไป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับลงมาจาก
ภูลมโล
ภูลมโลแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาสั่งข้าวกันอยู่ค่ะ
ตอนนี้เวลากี่โมงแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลา เออ เก้าโมงสี่นาทีค่ะ
โห
แล้วเราก็
เราไปตั้งหลายชั่วโมงเลยอ่ะ
ใช่แล้วเราก็กำลังนั่งรอข้าวอยู่
หลายชั่วโมงเกินจะไม่ได้แวะที่อื่นเลย
Thank you for
ไปได้
ทุกคนกินกะเพราไข่ดาว
ไม่มีแรงแล้วไม่เลยจะค่ะเราก็ได้มาแวะที่ อะไรเขาเรียกอะไรนะ
โรงเรียนการเมืองการเอ้ย
เออโรงเรียนการเมืองการทหาร นี่แล้วก็จะมาถ่ายรูปกับไม้ใบเมเปิ้ลแต่ว่าคาดว่ามันน่าจะร่วงหมดต้นแล้ว
เหงื่อแตก
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็
ถ้ากลับไป
ก่อนจะกลับนะคะ เราก็ได้มาแวะที่น้ำตก มันจะได้ครบรสชาติแบบมีหนาวร้อนแล้วก็มีน้ำนะคะ นี่เราก็อยู่น้ำตกแก่งซองที่ประจำของเรา
วันนี้ไม่มีคนเยอะเท่าไหร่
นี่ไม่มีคนนะคะเชื่อผม